สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่บทวิเคราะห์ประจำวันกับ EBC Broker ครับ โบรกเกอร์คุณภาพสูงที่จะทำให้ทุกท่านมั่นใจในเรื่องของการฝากเงิน มั่นใจในเรื่องของการเทรดและมั่นใจในเรื่องของการถอนเงินครับ ช่วงเช้าวันนี้ครับก็มาอัปเดตสถานการณ์ราคา แนวโน้มทิศทางของทองคำและยูโรเทียบดอลลาร์ครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็มีข่าวที่ค่อนข้างสำคัญครับเล่นเอาราคาทองคำนะก็เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงพอสมควรนะครับพอหอมปากหอมคอและวันนี้เองก็มีข่าวสำคัญนะครับซึ่งเป็นข่าวสำคัญไม่แพ้กันเลยครับช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งครับในฝากฝั่งของ ดอลลาร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างหลายๆที่ค่อนข้างให้ความสำคัญเป็นตัวเลขที่เฟดเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งดัชนีชี้วัดในเรื่องของนโยบายทางการเงินของเฟดที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภานี้ด้วยครับนั่นก็คือดัชนีผู้บริโภคส่วนบุคคลครับก็คือ PCE นะครับซึ่งเขาคาดการณ์ว่าในครั้งนี้อาจจะเท่าเดิมนะแต่ผมมองแล้วว่า PCE เนี่ยการใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับ มันน่าจะสูงขึ้นอันนี้จากมุมมองส่วนตัวที่ติดตามข่าวมานะจากมุมมองส่วนตัวที่ติดตามข่าวมาเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะสูงขึ้นนะครับอาจจะกดดันทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้อีกระลอกหนึ่งนะครับ ถึงแม้เมื่อวานนี้ครับ ราคาทองคำเนี่ยจะเหมือนทรงจะมาดีนะครับในส่วนของดัชนี GDP ไตรมาสประจำไตรมาสที่ 1 ซึ่งมันหดตัวลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หดตัวต่ำกว่าที่คาดการไว้ค่อนข้างเยอะครับออกมาตัวเลขจริงๆเนี่ยออกมาแค่ 1.1% เท่านั้นนะครับ ซึ่ง ถือว่าต่ำกว่าที่ นักวิเคราะห์คาดการณ์ค่อนข้างสูงเลยครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นได้มากเท่าที่ควรนะครับท้ายที่สุดเนี่ยราคาทองคำปรับตัวลงด้วยซ้ำไปนะครับอันเนื่องมาจากว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกครับซึ่งออกมาต่ำนะครับออกมาต่ำมากเลยประมาณ 230,000 ตำแหน่งเท่านั้นเองนะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีครับแสดงให้เห็นว่า อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยนะครับคนตกงานน้อยลงนะครับมีการจ้างงานสูงขึ้นนะซึ่งมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีในขณะเดียวกันเนี่ยยอดขายบ้านรอปิดการขายครับประจำเดือนมีนา ก็ถือว่าตกต่ำลงค่อนข้างเยอะครับ ในลักษณะภาพรวมครับเราจะเห็นได้ว่าธุรกิจขนาดใหญ่ครับ หดตัวตัวเลขธุรกิจขนาดใหญ่หดตัวครับไม่ว่าจะเป็น ภาคส่วนของอสังหาภาคส่วนของธุรกิจรายใหญ่ๆนะครับเริ่มหดตัวนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ตัวเลขการซื้อขาย ส่วนบุคคล ขยายตัว แล้วก็การจ้างงานนะมีสูงขึ้นอันนี้เริ่มมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับ ตัวตลาดหุ้นของสหรัฐเองก็บวกไปค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นแรงซื้อขายในส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเฟดมีความคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยอาจจะนำเอากระแสนี้นะครับมาเล่นก็ได้นะครับในส่วนที่ว่าอัตราการจ้างงานเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับมันมีการจ้างงานที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งตรงนี้แหละครับเป็นแรงกดดันทำให้ราคาทองคำไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปได้ทองคำยังยึกยือนะครับ อยู่แถวแถว 2,000 อยู่ระหว่าง 2,000 กับ 1,970 อยู่ราวๆนี้นะครับซึ่งบีบอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะฮะ time frame 4 ชั่วโมงจะเห็นภาพชัดที่สุดนะครับบีบอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้ได้นะฮะ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าแนวโน้มระยะกลางกับแนวโน้มระยะยาวนะทองคำยังถือว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับเนื่องจากว่าถ้าเฟดยังคงดำเนินนโยบายแบบนี้เนี่ยนะครับล่าสุดธนาคาร First Republic ของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่ามีโอกาสที่จะล้มนะครับเนื่องจากว่ามีการถอนเงินจำนวนมากนั่นเองนะแล้วถ้าสมมุติว่าเฟดยังคงดึงดันที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่สูงอย่างนี้นะครับเชื่อว่าอาจจะมี domino effect เกิดขึ้น ในระยะยาวด้วยนะฮะซึ่งจะเป็นผลบวกต่อทองคำนั่นเองแหละครับแล้วก็ในฝากฝั่งของธุรกิจภาพรวมของสหรัฐนั่นเองก็มีส่วนมีโอกาสที่จะผิดนัดการชำระหนี้นะครับหากสหรัฐไม่ขยายเพดานหนี้นั่นเองนะ เราจะเห็นได้ว่าปัจจัยระยะยาวเนี่ยค่อนข้างที่จะสนับสนุนทองคำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทองคำจะต้องผ่านช่วงต้นพฤษภาไปได้ก่อน ซึ่งมันจะเป็นจังหวะที่ดีครับ มันจะเป็นจังหวะที่ดีครับราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลง นะครับปรับตัวลงก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องมารอดูคอมเมนต์นะครับว่าคุณลุงพาเวลจะมาพูดอะไรหลังจากที่ประกาศตัวเลขออกไปแล้วนะครับประกาศตัวเลขโอเคประกาศตัวเลขดอกเบี้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะฮะแล้วจะมีคอมเมนต์อะไรถึงทิศทางที่ว่าเฟดกำลังจะตัดสินใจในอนาคตจะช่วยเหลือธนาคารไหมจะ action อะไรไหมหรือฉันจะไม่สนฉันจะตรึงอัตราดอกเบี้ยอย่างนี้ต่อไปพวกนี้มีผลสำคัญทั้งสิ้นนะฮะ โดยภาพรวมครับก็รอดูครับว่าถ้าราคาทองคำปรับตัวไหลลงมานะครับไหลลงมาแล้วเราจะเข้าทำกำไรที่ไหนดีเนาะนี่คือ สภาวะตลาดภาพรวมอย่างเมื่อวานนี้เองครับปิดตัวเป็น pin bar ในลักษณะนี้ครับก็คือสะสมแรงแหละไม่มีทิศทางที่ชัดเจนครับใน time frame daily ครับใน time frame 4 ชั่วโมงเอง ก็ยังถือว่าไม่มีสัญญาณครับพักตัวอยู่ในกรอบเมื่อวานนี้เหมือนจะหลุดกรอบแต่ก็ดิดกลับขึ้นมาได้ครับท้ายที่สุดอยู่ในกรอบเหมือนเดิมทรงเดิมนะ 1 ชั่วโมงก็ยังไม่มีอะไรครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการสะสมแรงค่อนข้างนานเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวของ ราคาทองคำนะครับ เราก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ยิ่งเข้าใกล้บีบเข้ากรอบสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งอันตรายนะครับ ถ้าจะเล่นนะครับฝั่งหน้า buy ครับรอเล่นอยู่ราวๆ1977 1975ราวๆนี้ครับรอให้ราคามันไหลลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ buy ขึ้นไป เล่นตามกรอบนี้เลยนะครับ กรอบบนกรอบล่างครับ เราลองตี trend line ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเอา high เทียบ high นะครับ high เทียบ high แล้วก็วางเป็นโซนไว้ครับ low เทียบ low แล้วก็วางเป็นโซนนะครับ ซึ่งโซนที่ผมวางไว้เนี่ยด้านบนจะอยู่ที่ราวๆ2,000 นิดๆครับ 2,000 กับอีก 3 เหรียญราวๆนี้ ข้างล่างก็จะประมาณ 1,977 นะ 1,975 ราวๆนี้นะครับดิดตัวแกว่งตัวแถวๆนี้ก่อนนะครับ ทองคำลองดู 15 นาทีจะมีสัญญาณเทรดไหม 15 นาทีก็ยังไม่ได้มีสัญญาณเทรดอะไรมากนะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาก่อนนะครับ 1981 โอเค ทิศทางทองคำน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ มาดูในส่วนของ ยูโรเทียบดอลลาร์ครับ ยูโรเทียบดอลลาร์เมื่อวานนี้ก็ ปรับตัวลงมานะครับ ทีแรกว่ากะจะให้ขึ้นไปซะก่อนนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยถูกแรงกดดันของขาลงที่ทำไว้วันก่อน กดตัวลงมานะ ก็เข้าสู่โซนที่ยังไม่มีนัยยะเหมือนกันนะฮะยังทรงยังนิ่งๆนะครับ 4 ชั่วโมงยังเป็นเทรนขาขึ้นได้อยู่ แต่ว่าการขึ้นของเขาเห็นไหมครับว่า low ของเขาเนี่ยไม่ high ของเขาเนี่ย ตัว high ไม่สามารถสูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นแรงเริ่มหมดนะครับ อาจจะต้องรอลุ้นครับวันนี้เนี่ยอาจจะลงต่อนะครับเนี่ยอาจจะลงต่อ จาก time frame 1 ชั่วโมงครับ กลางไปเลย รอลุ้นพฤติกรรมครับ ถ้าสมมุติว่าในช่วงเช้านี้ครับ ราคาไม่สามารถผ่าน 38.2 ได้ครับ 38.2 อยู่ที่ราคา 1.10359 1.10359 ประมาณนี้ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนั่นเองนะครับ เป้าหมายที่ 1 จะอยู่ประมาณ 1.09838 นะครับโซนนี้ 1.09838 และโซนที่ 2 ครับ 161.8 ของเรา นี่น่าจะเป็นเป้าหมายที่ต่ำสุดแล้วนะครับ ก็รอดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวเลขคืนนี้ออกมานะซึ่งคาดการณ์ว่าตัวเลขคืนนี้ออกมาน่าจะ ออกมาค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันเป็นการใช้จ่ายส่วนบุคคล โอเค นี่คือแนวโน้มของทองคำ เทียบดอลลาร์แล้วก็ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ หลักๆ แล้วก็ยังต้องเล่นตามกรอบนะ ยังไม่มีปัจจัยอะไรที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ เนื่องจากว่าตลาดรอช่วงของนโยบายทางการเงินที่จะมีการประกาศในช่วงของเดือนต้นเดือนพฤษภานะครับ อีกไม่นาน อีกไม่กี่วันเอง เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยว ก็เสาร์อาทิตย์ละนะครับ เสาร์อาทิตย์เสร็จปุ๊บก็รออีกไม่กี่วันครับ ประมาณวันอังคารวันพุธเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละนะฮะ ลากันไปก่อนครับ โชคดีสำหรับการเทรดทุกท่านครับ สวัสดีครับ